สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณอย่าสารแหน่ส้นทีนยัดปาก ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไอ้พวยมันน่าชังจริงๆว่ะ คนอะไรไม่เคยเจอกัน แต่ทำให้กูเกลียดได้มากขนาดนี้ กูไม่เคยเกลียดใคร โดยไม่มีเหตุผลแบบนี้มาก่อนในชีวิต มันไม่มีความน่ารัก น่าเอ็นดูสักนิดเลยว่ะ ไอ้คนนี้ น่าขยะแขยงที่สุด
แล้วให้คนที่ไปขึ้นว่าความน่ะ นะ จำเลยเงี้ยโจทก์เงี้ยจอดไหนอ่ะตรงนู้นก็ที่จอดเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็ที่จอดเจ้าหน้าที่โอ้ย เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ ลานจอดรถไม่พอ ยังกับสวนสนุกชอบจังเลยไปศาล ลุงไม่ชอบ แต่เขาให้มา เขาให้ไปก็ต้องไปไปศาล
เอ้ย เรื่องใหม่
อาวรลวด เข็ม
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า FC หายหมด ต้องหาทาง ให้คนสนใจ กลับมาน่าเกลียดที่สุด ไม่ได้แดกยา ก็กลับไปแดกซะ จ้างใครกระทืบหน้ามันได้มั่ง สมทบด้วย อยากดูเต็มๆ ไม่มีแล้ว ยังมาอีก ฮ่าฮ่าฮ่า คืนนี้ชุดนอน จะเอามาให้ด่า จุดเริ่มต้นของคนบ้าก็จะประมาณนี้แหละ หน้ายังกับส้นทรีน เสือกมีควายบอกมันหล่อ อยากมีผัวแบบมัน ฮ่าฮ่าฮ่า ศรีธัญญาก็ไม่รับค่ะ สภาพแบบนี้ สุด เมื่อก่อนมีรถเก่าๆ จอดที่ไหนก็ได้ แหมแหม พอมีรถแพงๆเข้าหน่อย คางคกขึ้นวอมาก สุดเอ้ย เป็นอาการของคนไม่ปกติเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า รูปร่างหน้าตาก็อุบาทอยู่แล้ว ยังมาทำคลิปให้อุบาทหนักขึ้นไปอีก โถโถ ไออีนาส้นทีน มันก็ไม่ได้มาทำอะไรให้หรอกนะ แต่ก็เกลียดมันมาก ทั้งที่เมื่อก่อน เคยเชื่อ และสงสารมันนะ แต่ตอนนี้โคตรเกลียดเลยว่ะ กูก็เกลียด เกลียดแบบไม่มีเหตุผลเหมือนกันว่ะ เกลียดมากๆที่สุด เพิ่งเคยเจอเคยเห็น คนแบบนี้น่าไร้อย่างอาย ปัญญาอ่อน อยากยื่น ส้นทรีนเข้าไปถีบปากมัน แต่คักๆ คงจะกินข้าวแซบ ปากบ่นั่น คือดากแท้ ฮ่าฮ่าฮ่าทั้งคู่เลยนะ ทำตัวให้คนเกลียดทั้งประเทศ FC มันรับได้อยู่เปล่านี่ ดูสภาพ FC บอกน่ารักดี ชอบ FC ที่แท้ทรูหรือหน้าม้ากันแน่ ที่รับได้ ฮ่าฮ่าฮ่าแสดงบ่อยๆเลยนะ เดี๋ยวก็รู้ อยากจะรู้ FC มัน เห็นแบบนี้ ยังจะหลงควาย ควายเน่า มันอยู่อีกหรือ FC ชอบ บอกน่ารักดีนะ เงินเยอะ คดีเยอะ ก็เลยบ้า มันหลงตัวเอง มันคิดว่าดัง หล่อ รวย อยากจะอ้วก เหี้ยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฉันใด ไอดอลเป็นไง FC ย่อมเป็นไปตามด้วย ฉันนั้น ตะกับเพี้ยนไปหมด ฮ่าฮ่าฮ่าไอหารากไส้หน้ายังกะส้นทรีน ตัวอะไรเข้าสิงแม่ง อิกอิกทุเรศไปลงนรกเถอะ เห็นหน้ามึงกูเกลียดไปอย่างโคตร แม่มึง เลยไม่เคยสลดเลย อาการมันใกล้ละ แถมคนรอบข้าง มีแต่เชียร์ไม่มีใคร ห้าม ฉันคิดในใจ ว่าคนที่ไปคุมไปช่วยนะช่วยจริง ช่วยให้จบเร็วๆ ช่วยดันสันดานที่แอบซ่อนเอาไว้ออกมา ออกมาให้หมดจะได้จบไวๆ พวกมึงสติแตกไปแล้วนะ เกลียดจริงๆ ไอ้คนพวกนี้ เราก็เกลียดค่ะ ไม่เคยเกลียดใครมากเท่านี้เลย สิ่งที่มันทำกรรมไว้ ก็แสดงผลออกมาให้เห็น ความบ้าก็เพิ่มขึ้นทุกวัน กรรมกำลังทำงานกับพวกมันจ้า เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ กินยาแล้วพักผ่อนเถอะครับ จะได้ดีขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าส่วนมากพวกจำเลย ไม่ชอบ คุกตารางใช่ปะ เกลียดแม่ง ยันเสียง ไออีสวะ เศษขยะสังคม สมเพชทุเรศ คนไม่มีความละอาย ถ้าฆาตกรที่ฆ่าคนตายแล้ว กฎหมายเอาผิดมันไม่ได้ ทั้งที่ผิดหลายกระทง ปล่อยให้มัน มีที่ยืนในสังคมได้ ต่อไปคงไม่มีใครเคารพกฎหมาย ไม่มีใครให้ค่า ให้ความยำเกรงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกละ ทั้งที่มีหลักฐานทุกอย่าง สมควรจัดหนักได้ละ ปล่อยเป็นแบบอย่างให้หนักแผ่นดินอยู่ทำไม งึดคักไม่เคยเจอ แต่โคตรเกลียดเลยว่ะ มันไม่เคยเคารพใคร กลาง กลางใส่ทุกคนทุกอย่างจริงๆ สงสารลูกๆมึงว่ะ ที่มีพ่อแม่เป็นตัวอย่างแบบนี้ คนจิตใจไม่ดี มันออกทางสีหน้าแววตาค่ะ น่ารังเกียจมาก ไอ้จำเลยสองผัวเมีย ศีลเสมอกัน สองคนนี้ ไม่สำนึก ไม่สลด กับความเลวที่พวกมันทำ ขยะแขยงว่ะ เห็นแล้วน่ารังเกียจมากค่ะ ล้อเลียนแม่งได้ทุกอย่าง ที่ไม่ถูกใจใคร พวกเฮีย ขอให้นะแต่แฉมันเยอะๆเถอะ สาธุสาธุ ทุเลศอ่ะ อย่าหาทำเลย อุบาทมาก โถโถไอ้จำเลย ทำไปได้ น่ารังเกียจสุดๆ เมียมันยุให้พากันใส่ ใช่มะ เสื้อตัวนี้ พวยพวย เมา ยาวิตามินหรือว่ากัญชาวะ เห็นบักแต่พูด เมื่อคลิปเมื่อคืนนี้นะ ร้ายนะเราเอาทุกอย่าง ไปดูเมื่อเช้า พร้อมหน้า พร้อมตบอีกเถิกมาก ขับรถการแสดงล้วนๆ ให้ FC คลั่งไคล้ดู ขอให้ศาลท่านลงโทษ มึงสองตัว อย่างหนัก กดหัวใจให้แอดค่ะ เกลียดมันมากๆ เกลียดพวกมันจริงๆ ไม่เคยสำเนียกอะไรเลย เมื่อไหร่กรรมจะลงโทษ พวกมันสักทีครับ พวกสถุนน่ารังเกียจ ไม่รู้จักกาลเทศะ นี่ประเพณี ปีใหม่คนจีน มึงเป็นอะไรกันมากไหม ถึงเอาสิ่งดีๆ มาล้อเลียน เพื่อหาแดก สถุนแท้ๆ เหมือนกันเลยค่ะ เกลียดด้วยการกระทำพฤติกรรม กิริยาวาจา ท่าทางน่ารังเกียจมาก น่าขยะแขยง น่าอ้วก ทุย ใส่หน้า ไอ้สองผัวเมีย งึดหลาย สมองของพวกมึงทำได้แค่นี้เหรอ ไอ้พวกเหี้ย นี่มันเอาประเพณีเขามาล้อเลียน ชั่วมาจากสายเลือดจริงๆ พวกมันกำลังธาตุไฟแตกจ้า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ